คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ เรียกผู้ปกครองมาคุยด้วยนะ
พ่อแม่พี่น้องนักปั่นสล็อตอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาพบกับพี่หลวงแมวนะครับวันนี้พี่หลวงขออนุญาตแหลงกลางนะเออโอเคครับผมวันนี้พี่หลวงพกทุนมาแค่สองร้อยสามบาทนะครับผมวันนี้จะมาหมุนเกม sweet bonanza นะครับผม bet ต่ำสุดหนึ่งบาทครับ free spin หนึ่งร้อยเออมีอยู่จริงนะครับผมเดี๋ยวพี่หลวงขอล้างหน้า bet ก่อนนะโอเคครับอันดับแรกนะเราล้างหน้า bet ก่อนครับผม โอเคครับพี่น้อง ดอกนี้ครับไปกันต่อครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องเอาหุ่นมาต่อครับสวยครับไปกันต่อครับพี่น้อง โอเคครับแม่เออครับพี่น้อง ไอ้พี่น้องเออ ไม่ก้าวเก้เลยพี่น้องเออโอเคครับผมไปกันต่อครับ ยังไงครับ อ่ะสวยครับกล้วยหอมจอมชนครับอ่าดอกนี้สวยครับพี่น้อง อ่าอย่าฝากกดไลค์กด subscribe ช่องพี่หลวงไว้กันนะครับผมโอเคจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพี่หลวงนะครับมีคลิปมีเกมอะไรมาแนะนำใหม่ๆจะมาบอกครับผมส่วนใครจะให้รีวิวเกมอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับโอเคครับไปกันต่อที่ R Apple ครับผมโอเคครับพี่น้อง ไปกันต่อครับอ่ะมาครับแล้วเดี๋ยวเราล้างหน้า bet กันแล้วนะครับผมโอเคมาซื้อ free spin หนึ่งร้อย เดี๋ยวหมูถือว่าพี่หลวงขี้หมูแล้ว โอเคครับผมหนึ่งร้อยได้สิบ free spin หรือหมุนสิบครั้งนะครับอ่าไปครับไอ้ยามาถึงก็คูณสิบลงพี่น้องไม่เข้าแก้แต่ว่า ยังมีครับไปกันต่อพี่น้องโอเคครับดอกนี้แตกสวยครับไปกันต่อไปกันต่ออ่าแม่เอ๋ยพี่น้อง สิบแปดบาทญาติเดี๋ยวมันแตกให้แต่ ให้ แม่เอ๋ยญาติพี่หลวงหนักใจเลยถือว่าสิบแปดบาทนี้ จำซื่อใจเมนอันนี้วันนี้ อืม อืมแม่เฮย ไปครับพี่น้อง อ๋อยไอ้ยะแตงโมตกต่อแตกต่อตุ้ยไม่รู้อะไรพี่หลวงกันดิมั่วไอ้ลุงตุงดังแบบนี้พอแหลงกลางถึงโอเคครับผม อ่ะ กล้วยหอมจอมชนแล้วเรา กล้วยลงเยอะนะวันนี้นะพี่หลวงว่ากล้วยลงเยอะนะสงสัยลิงลงมาจากกวน โอเคครับผมไปกันต่อครับพี่น้อง อ่าไอ้ยะ แม่เฮยชาติไม่แตกนะพี่น้องโอเคไปกันต่อครับผม เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเล็กเดียวนะแม่เอ๋ยชาติตัวเล็กเดียวชาติเหนื่อยเลยได้มายี่สิบเอ็ดบาทโอเคครับไปกันต่ออ่ะเห็นไหมกล้วยหอมมาแล้วล่ะพี่น้องอ่ะลูกพีชมาสวยครับพี่น้อง ไอ้ยะไม่เข้าแก่แล้วพี่น้องเออ อืมพี่น้องไปกันต่อครับไปกันต่อ อ่ามาอันนี้เราเล่นแบบ auto นะหมุน auto นะโอเคนะพี่หลวงไม่ได้กดเองนะ โอเคครับผม ไปครับ มันมีเทคนิคนะพี่หลวงบอกเลยนะพี่หลวงมีเทคนิคของพี่หลวงนะครับผม เล่นแบบไต่ bet แล้วก็อ่าหมุน auto ไปด้วยแล้วก็เราก็หมุนเองด้วยนะเออ เทคนิคดีๆจากพี่หลวงมีให้ครับผมสนใจ add ไลน์ด้านล่างได้เลยโอเคครับไปกันต่อที่อาหุ่นครับผมอาลูกนี้เจลลี่มาต่อสวยครับผมกล้วยหอมจำนวนต่อครับอายะไม่เออญาติไม่เข้าแก้แล้วพี่น้องดอกนี้ โอเคครับ นะ วันนี้นะครับ ตุนนะพกมาสองร้อยแต่พี่หลวงจะเอาหลบไปหลักพันนะครับตอนวันนี้ต้องเอาหลบไปได้เพราะว่าการเน็ตมาพี่น้องเออการเน็ตตวงมาแล้ว วันก่อนว่าเปลี่ยนเน็ตตกลงไม่พักเลยเปลี่ยนพี่น้องโอเคครับ มาไปกันต่อพี่น้อง ไอ้ยะอืมเลยเห็นไหมพอไม่จ่ายค่าเน็ตถึงเลยแต่ไอ้ยะ โอเคครับพี่น้องไปกันต่อฮะกล้วยหอมจอมชนแล้วล่ะพี่น้องเออมามามา รอบนี้มาเดี๋ยวเรามาเล่นแบบใช้เทคนิคที่พี่หลวงบอกนะเออแต่เดี๋ยวก่อนจะใช้เทคนิคนะพี่หลวงขอพักแป๊บนึง มันต้องมีการหยุดมีการพักมีการเล่นต่อนะครับพี่น้องโอเค ถ้าว่าเราใส่อย่างเดียวนะแมทพี่หลวงบอกเลยแมทจัดไม่เหลือนี่โอเคครับผม มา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 เดี๋ยวพี่หลวงขอพักสักแป๊บเดี๋ยวเราเล่นกันต่อ พี่หลวงว่าวันนี้ลายมันเก่งๆปลื้อโจ้นะมันแปลกๆพี่หลวงว่า แต่เจนพี่หลวงบอกว่าต้องถึงปันวันนี้ยังไงก็แตกหลักพันหลาพี่น้องเออ โอเคครับซื้อวีตาปินกันหนึ่งร้อย มา โอเคตอนนี้พี่หลวงเหลือยี่สิบบาทแล้วนะ มาครับ มาสิบรอบเหมือนเดิมโอเคไปกันต่อพี่น้อง มาอืมดอกแรกเงียบลาวพี่น้องเอออืมสองก็เงียบลาวพี่น้อง อืมอืมดอกนี้สวยพี่น้องพอแตกต่อเออแบบนั้นแหละแตกต่อจอสวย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 กดสวยสวยไอ้จ้ะไม่เอ่ยไปต่อไปต่ออืม แม่เอ่ยได้เจ็ดคูณเจ็ดยี่สิบเอ็ดบาทลาวไอ้ยะแม่เอ่ยพี่น้องเออเหมือนรอบแรกเลยยี่สิบเอ็ดบาท เลจงว่าขาดทุนยับลาวนี่พี่หลวงเลยแล้ว ไอ้ยะแม่เอ่ยฮือ มาพี่น้อง อืมเลยตา แม่เอ่ยคูณลงเยอะแต่ว่าตัวแตกต่อคอมโบต่อไปเฮ้ยอย่าพี่น้องเลยตาคูณสิบมาเล็กเดียวไอ้ยะแม่เอ่ยได้ของพี่น้องเออฮือ แทนที่อีได้กาดแลมันไม่แตกไอ้พี่น้องอืมไปต่อพี่น้อง อ่าดูแม่เอ้ยพี่น้องเออห้าบาทเหนื่อยใจพี่น้อง อืมเอาแล้วเราเล็กเดียวยี่สิบเอ็ดบาทรอบนี้ตามหกบาทพี่น้องขาดทุนแล้วเราพี่หลวงอ่าไปต่อไปต่อไปไปเราไม่ยอมครับเราพกทุนมาแล้ววันนี้เราตั้งใจไว้แล้วเราต้องเอาหลักพันโอเคไปเรา auto auto หมุนกันที่หนึ่งร้อยรอบเลยนะเออหมุนให้ตาฉีกไปเลยพี่น้องลองเลที่ว่ามันเหนือกว่าเราหรือเราเหนือกว่ามัน หมดก็เลิกพี่น้อง เออแต่ถ้าไม่เลิกก็เล่นต่อเติมใหม่อ่า โอเคครับผมไปกันต่อ อย่าไปยอมมันพี่น้องเรามันใจนักสู้อยู่แล้วไปครับมาไม่เฮย ปันปลือ อ่ะ ไปลาวพี่น้องไปลาว อ่าโดยเงียบแป๊กเลยพี่น้องเออไม่ก้าวแก้เลยญาติเหนื่อยใจจริงๆเลย ไอ้ยะ อืมมาสวยครับพี่น้องดอกนี้กล้วยหอมจอมโจรอ่าแม่เอ้ยแตกทีเดียวเนี่ยพี่น้อง ลายมันเก่งๆเออเห็นไหมเน็ตเอาแล้วลาวพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเก็บอาเบี้ยไปจ่ายค่าเน็ตเขา ก็ตวงมาแล้วนี่เน็ตเล่นไม่ค่อยดีเลย โอเคครับดอกนี้สวยพี่น้องแตกต่อไหมไอ้ยาไม่ต่อพี่น้องเออ ไปกันต่อพี่น้องสามบาทดอกนี้อ่าดอกนี้เต็มกระดานพี่น้องสวยสวยสวยแม่เอ้ยญาติ เหนื่อยเลยพี่หลวงอืมเหลือยี่สิบเอ็ดบาทแล้วไปครับพี่น้อง มาแอปเปิลแตกต่อพี่น้องสวยสวยสวยไอ้ยะแม่เอ้ยอืมชาติสิบสี่บาท เหนื่อยนี่ชาติหวังอีขึ้น เออเลยไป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 ต่อพี่น้องเราอย่าไปยอมมัน อือสวยพี่น้องดอกนี้ก็ออกมาอ่าโอ้แตกต่อสวยสวยสวยแตงโมไปเออปะนั้นเลยสวย แตกหยาบหยาบให้พี่หลวงตีตีพี่หลวงยอมไปจ่ายค่าเน็ตนี่พี่น้องไปไป อืมเปื่อสวยพี่น้องดอกนี้สวย แตกต่อเออแตงโมสวย ไอ้ย่าไม่เอ้ยลูกพีชมากล้วยไหมไอ้ยากล้วยไม่มาพี่น้องเออกาดอีกเดียว ไปต่อพี่น้องไปต่อ เออมา ไอ้ยะไม่เอ้ยเฮ้อดอกนี้เริ่มแล้วนะพี่น้องนี่สาวว่าเริ่มแล้วนี่ลายมันเริ่มสวยแล้วนี่เฮ้อดอกนี้ขอตะกี้เจอตะกี้เจอตะกี้เจออีกสามสองตัว สองตัวไอ้ยะมาไหมไอ้ยามาตัวเดียวพี่น้อง ชาติ ไปต่อไปต่อเฮ้อเลยต่อ ไปต่อไปต่อ เออดอกนี้เต็มแน่ปังครับพี่น้องเบื่อเต็มก้าวลาว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอ้ย ปังก็เออเบื่อไปต่อพี่น้อง อือ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วล่ะนี่แรกเดี๋ยวแล้วสาวว่าเริ่มมาดีๆฮะเนี่ยสวยดอกนี้พี่น้องอ่าเต็มกราฟสองที ปังครับพี่น้อง ลงดีที่จะกิเจอร์มาทีพี่หลวงขอทีดิขอแตกหยาบๆสักทีนี่เฮ้อพี่น้องดอกนี้เปลือกขอปุ๊บได้ปั๊บ ไอ้ยา เหมือนมันรู้อ่ะพี่น้องไปครับสิบรอบ หมุนกุยไม่ต้องซื้ออ่าดอกนี้แตกสวยแม่เอ้ยจ้าแตกทีเดียวบาทเดียวพี่น้องไม่สวยแล้วแบบนี้ เหนื่อยใจเลย อือสวยดอกนี้เออขอต่อขอต่อขอต่อไอ้ยาแม่เอ้ย นิดเดียว ไปต่อพี่น้องไปต่ออย่าไปยอมมัน เราใจนักสู้อยู่แล้วยังเหลือหกรอบ ไปครับพี่น้อง ปังก็ดอกนี้สวยพี่น้องคูณสิบมาแล้วไอ้ยาแม่เอ้ยสามสิบบาท ไปต่อพี่น้อง ไอ้ยะ ดอกนี้มาไหมมาไหมมาพี่น้องขอต่อเออแบบนั้นเลยพี่น้องแตกต่อไอ้ยาไม่ต่อพี่น้องเออ อืมได้ร้อยสามสิบสองบาทไอ้ยะแม่เอ้ยก็ยังดีเอาตะถือว่าได้เล่นต่อต่อเดียว เดี๋ยวถ้าว่าไม่แตกละนะซื้อวีตามินแต่พี่หลวงว่าเซนส์มันแปลกๆนี่พี่หลวงรู้สึกแปลกๆว่าต่อเดี๋ยวมันต้องถึงหลักพันนี่ พี่หลวงพี่โจ้อยู่นี่เออ นะครับอย่าลืมกดจับตะไคร้กดติดตามกดถูกใจช่องคลิปพี่หลวงไว้กันนะเออพี่หลวงฝากด้วยโอเคครับดอกนี้สวยพี่น้องมาคูณหนักมาแล้วสวยพี่น้องไปต่อแตกต่อเออปะนั้นแหละไปต่อเออนั่นแหละเอาหุ่นมาแล้วก็แตกต่อที่ลูกพีชครับโอเคแตงโมไปต่ออ่าสวยพี่น้องดอกนี้อ่านี่อ่ะดอกนี้วับมับ ปางข้าวพี่น้องหนึ่งพันสิบหกบาทเรือเรือบอกแล้วถึงพันแน่นอนเส้นพี่หลวงมันบอกนี่บันเผือก็ถึงนี่ไอ้ยา ร้อยไหมร้อยนี่บอกเลยเกมนี้ เล่นง่ายนี่ได้ใต้ตังจริงนี่อ่า มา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  มาครับ เห็นไหมแป๊บเดียวนี้ไม่ถึงสิบนาทีได้แล้วพันกว่าบาทนะ ใครสนใจนะ add ไลน์ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปพี่หลวงเลยครับผม add ไลน์มาได้เลย เดี๋ยวพี่หลวงแนะนำให้ว่าทำปันปลืออะไรปันปลือนะ เออ โอเคไปกันต่อครับ อ่ะ เบอร์เหลือไม่กี่รอบแล้วนี่พี่หลวงถามว่าเล็กเดี๋ยวเหลือสองสามรอบนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพี่หลวงไว้กันครับผม โอเคหนึ่งพันบาทไปกันต่อครับพี่น้อง ขอดักพันสี่พันห้าได้ไหม นะ โอเคครับ สวยครับตรงนี้ ขอคูณต่อคูณต่อคูณเยอะๆขอคูณเยอะๆไอ้ยะแม่เอ้ยแตกสวยแล้วขอคูณเยอะๆไอ้ยา แม่เอ้ยร้อยแปดสิบแปดบาทโอเคครับพี่น้องสวยสวยสวยยังเหลือสองรอบนะ เออ ใครอยากให้พี่หลวงรีวิวเกมอะไรนะครับ รีวิวหรือว่าเล่นเกมไหนนะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวพี่หลวงเล่นให้หมอถูเลยนะ เออ โอเคครับ หมดแล้วนะ โอเค ไว้วันหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับผมวันนี้นะครับ ว่าโอเคพันสี่ร้อยนะ โอเค ไว้วันหน้ามาเจอกันครับผมสวัสดีครับ